เรียบร้อยครับตกแต่งด้วยกะทิแล้วก็ใบโหระพาแล้วก็แกงครับใบมะกรูดฉีกนิดหน่อยครับ ส่วนผสมของเราวันนี้นะครับ จะมี หอยลายครับผม แล้วก็มีใบชะพลู ใบชะอม ใบมะกรูดฉีกนะครับ พริกแกง น้ำตาลปี๊บกะทิแล้วก็ น้ำปลาครับผม วันนี้เราแกงคั่ว หอยลายใส่ใบชะพลูและชะอมนะครับ ครับ คั่วไปให้ พริกแกงกับกะทิแตกมันนะครับผม จากนั้นก็ใส่หอยลายของเราลงไปนะครับ หอยลายของเราใช้เรามีห้าร้อยกรัมนะครับผม ใบชะพลู สามร้อยห้าสิบกรัมนะครับ หรือแล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ ชะอมครับ อันนี้ชะอม ชะอมเราใส่ไปสักห้าสิบหรือร้อยครับ แล้วแต่คนชอบกลิ่นไม่ชอบกลิ่นนะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บไปประมาณสองช้อนโต๊ะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งด้วยกะทิแล้วก็ใบโหระพาแล้วก็พริกแดงนะครับ ใบมะกรูด ฉีกนิดหน่อยนะครับผม